อ่างเก็บน้ำบ่อแปดในพื้นที่หมู่บ้านวังทานทองตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นอ่างเก็บน้ำที่ชาวบ้านในพื้นที่หลายร้อยครอบครัวใช้ในการอุปโภคบริโภคและใช้ทำการเกษตรกรรมกว่าพันไร่ แต่ในช่วงฤดูแล้งของทุกปีอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มักจะมีน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบหนัก สาเหตุจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เงาฝนจากดอยอินทนนท์มีปริมาณฝนตกน้อยประกอบกับมีแหล่งกักเก็บน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้ในช่วงฤดูแล้งจึงส่งผลกระทบต่อการทำเกษตรกรรมและขาดน้ำอุปโภคบริโภค
ร้อยตรีสุรพงษ์จับฟัน
ความต้องการหลักๆก็คือตอนนี้ยังขาด
องค์การบริหารส่วน ส่วนตำบลดอยหล่อค่ะ
แนวท่อที่ส่งน้ำไปยัง
ครับผมหลังจากที่ท่าน
บริเวณ
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อนะครับได้กล่าว
พื้นที่ทำการเกษตรนะครับ ก็
รายงานสภาพพื้นที่แล้วนะครับ
หนึ่ง
ก็จะมีรักษาการแทนนะครับนายอำเภอดอยหล่อนะครับ
ต้องการขยายอ่างให้ ใหญ่ขึ้นนะครับมีที่เก็บกักน้ำให้มากขึ้น
ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสันติสุขบุญเรืองนะครับซึ่งท่านเป็น
เพื่อที่จะ เอารองรับไว้หน้าแล้งเพื่อที่จะไปแจกจ่ายไปยังพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านครับ
รักษาการนายอำเภอดอยหล่อนะครับก็จะได้มากล่าวต้อนรับคณะ รัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็คณะนะครับผม
แล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคด้วยใช่ไหมครับตรงนี้ไหม อ๋อถ้าเป็นเป็นไปได้ครับน่าจะพัฒนาไปสู่น้ำ
ผู้แทนของกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็จะ
ประปาผิวดินอะไรพวกนี้ครับ
เนื่องจากเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานการแก้ไขปัญหากระทรวงเกษตรจึงมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหก เร่งดำเนินการตามแผนพัฒนาการใช้ที่ดินร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมอดินอาสาและเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ในการช่วยเหลือให้คำแนะนำในการปลูกพืชตามความเหมาะสม รวมทั้งจัดทำระบบเก็บน้ำใต้ดินช่วงฤดูฝน เพื่อนำน้ำมาใช้ช่วงฤดูแล้ง รวมทั้งจัดหาน้ำจากนอกพื้นที่มาเติมแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาครอบคลุมทั้งระบบและยั่งยืน และใช้เป็นโมเดลในการแก้ปัญหาภัยแล้งพื้นที่นอกเขตชลประทานอื่นๆ
แต่เราไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้ ซึ่งโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งบนดินและใต้ดิน ซึ่งเราเอามาแก้ไขปัญหา ช่วงหน้าฝนเนี่ยมีฝนตกลงมา เราพยายามเก็บน้ำ น้ำฝนทุกหยดเนี่ยไว้ในพื้นที่นะครับ โดยเจาะบ่อให้ลึกลง แล้วเติมน้ำลงใต้ดินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นในช่วงฤดูแล้ง เราก็สามารถดูดน้ำที่เราเก็บไว้ในช่วง ฤดูฝนเนี่ยกลับมาใช้
อำเภอดอยหล่อมีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล ห้าสิบสี่ หมู่บ้าน พืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ข้าว ลำไย ที่ผ่านมาประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากทุกปี การดำเนินโครงการบริหารจัดการดินและน้ำ ทั้งบนดินและใต้ดิน ในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งของกระทรวงเกษตร จึงเป็นความหวังของชาวบ้านในพื้นที่ที่จะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากทุกปีได้ สมครานเครือบุญไทย พี บี เอส รายงาน